สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังติดตามรับชมช่อง อ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้เรามาตัดอ้อย ส่งกันนะ
อือหือ
เป็นอ้อยพันธุ์นะครับ
มันก็หักเลยนอน
คุณยายแกกำลังตัดอ้อยของแกอยู่ อ้อยคุณยายได้ขายแล้วนะครับ ใครสนใจอยากได้พันธุ์อ้อยของคุณยาย ไปใช้นะครับ ไปปลูกไปขยายพันธุ์นะครับ
นี่แม่พานุ
ของคุณยายได้ขายแล้วนะครับ
จะนอนดี
แกกำลังขมักเขม้นกับการ ตัดอ้อยนะครับ ได้ขายแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ หลังจากปลูกมานะครับ ได้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ อ้อยคุณยายสวยๆนะครับ เนาะสวยมาก นะครับ ตัวนั้นนะครับ อ้อยสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆสวนอ้อย ของคุณยายกัน ร่มรื่นนะครับ คุณยายแกปลูกด้วยอินทรีย์นะครับ ใช้ขี้ไก่เป็นอาหารของอ้อยเนาะ แกดีใจมากเลยนะ ได้ขายรอบแรก การปลูกของคุณยายก็คล้ายๆของเรานะครับ จะมีการลอกใบ ใส่ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ นะครับ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่แทนปุ๋ยเคมี ให้น้ำรดน้ำคุณยายแกรดน้ำของแกทุกวัน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ใบอ้อยก็คลุมดินไว้อย่างนี้ คลุมไว้ ลดการคายน้ำ แปลงไม่ใหญ่ครับ แป๊บเดียวก็หมดนะครับ ของคุณยายก็ไม่น่าจะนานนะครับแป๊บเดียวก็คงจะหมดแล้วล่ะ นะครับมีอยู่เท่าที่เห็นนะครับ ประมาณ1 งาน คุณยายแกดูแลอย่างดีครับ นะครับ แกกำลังมัด สวยงามครับอ้อยสวยมาก ลำตรงลำยาว ก็ตาสมบูรณ์แบบนึงนะครับ แกยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะครับ เสียอย่างเดียวหลังงอแค่นั้นเองแกบอก คุณยายแกมีรายได้ ไม่ต้องรอลูกหลานเราก็มาแนะนำ ส่งเสริมให้แกปลูกแกก็ปลูกให้เรานะ แกก็ได้มีรายได้ด้วยแกได้ขายละ สวยๆนะครับ อ้อยคุณยาย เพื่อนๆพี่ๆท่านใด อยากได้พันธุ์ไปปลูกต่อนะครับ อุดหนุนคุณยายแก นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับอ้อยอายุ6เดือน6 ถึง 7 เดือน นะครับเป็นอ้อยอ่อนนะครับยังเขียวอยู่เลยนะครับ ดูความสมบูรณ์ของข้อตา นะครับ ความสมบูรณ์ของข้อตา 100% เนาะ ก็ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ